สวัสดีครับอยู่กับรายการโชติวัฒน์ครับผมวันนี้จะมา cast เกม Counter Strike Global Offensive ครับผมต่อกันเลย มามันกันต่อ มาผมจะเริ่มในด่านนี้นะครับผมปืนเดิมๆเลย ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรมาก เล่นเอามันอย่างเดียว เล่น map ใหม่บ้าง
Got a list, I checked it once. No need to check it twice.
มา เลย
All I know is tonight I'm gonna pound you. Take my woman and you're gonna pay the price. Like the ghost of Christmas present.
เพลงโคตรล็อกอ่ะ
You're the ghost of Christmas past. You stole my woman and all I want for Christmas is to kick your ass. All I want for Christmas is to kick your ass. All I want for Christmas is to kick your ass.
มา FBI เปลี่ยน เปิดอีเกิลครับผม ปืนเดิมๆสายโหดก็อย่างเงี้ยแหละ ฮึบ ไม่มีทางอ้อมด้วยดิ มาแล้ว reload มาถึงก็เปิดเลย
Carrier spotted.
มาดิครับ reload
They're down to two. Covering.
เฮ้ย reload headshot reload
We have one lone
headshot reload
For Christmas is to kick your
ล้อโดนเจาะหัวเข้าไปครับ เบิ้ลเลย มา เปลี่ยนเป็น นี่
Move out.
ที่90จะคุยเว้ย เฮ้ย
Throwing a grenade.
อ้าวบุกเอง
Grenade.
ใจเลยจะเป็ด เฮ้ยทางนี้ทางอะไรวะ ทางอ้อม โอเคไม่มี มาระเบิดแล้ว ไปบอมบีแน่ ไม่ใช่บอมบีบอมเอ เคลียร์เองคือ reload
Good to go.
บอมเอ เอาไปให้เร็ว ก่อนที่เวลามันจะหมด
Two bad guys left.
เวลาเหลือไม่มากแล้ว ไอ้เหี้ยไม่ทันแล้ว
Only one guy left.
เฟล เฟล ไหวแน่เล่นลับหลัง มา รอบนี้เอาคืนบ้างเล่นลับหลัง
Grab your gear, let's go.
ไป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  1-1เสมอกัน ฮึบ
Grenade out.
โอ้ยแน่เล่นลับหลังกูไม่ยอมแล้ว เว้ย
I see the bomb carrier.
มาดิครับมาดิครับ reload
They dropped the bomb.
รอบแก้ตัว Reload
Three guys left.
ไหนวะ ออกไม่มี
That makes two left.
มาทางรถ
Sniper, sniper.
Sniper เฮ้ยข้างหลัง เดี๋ยวมันเหลือ2ตัวระวังด้วย มาทางนี้เหรอ sniper เหรอไม่อ่ะ
Where you go?
เยี่ยมมันมาเดียว reload กูเห็นแล้ว อยู่โน่น เรียบร้อยโดนเพื่อนเก็บ
Christmas is to kick your
เอาคืน เยี่ยม มา ฟาร์มาครับผม จัดปุยเว้ย เปลี่ยนไม่เปลี่ยนครับผม
Fire in the hole.
เฮ้ย มาวะมันจะมาวะ
Spotted the bomb carrier.
นี่ เยี่ยมเพื่อนเก็บไปแล้ว จะมา บอมเอ
The bomb has been dropped. Guarding the drop bomb.
มาแล้ว ตี reload
That makes three left.
ตีไง reload โอ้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  ช้าเลย
Two guys left.
เดี๋ยววะ มากูบูบ้างเดี๋ยวเดียว
I'm staying with the bomb.
ไหนวะ
One guy left.
ไม่มี ไปเฝ้าระเบิดดีกว่าตอนนี้มันจะเอาระเบิด มาโผล่มา ไม่รอดแน่สัตว์ เอามาอยู่ทางนู้น ออกล่าบ้าง เยี่ยมโดนเพื่อนโซโล่ไปแล้ว โดนเพื่อนสอยไปแล้ว มา เปลี่ยนปืน
Be careful. Let's all make it home tonight.
นี่ กูเล็งไว้ตั้งนานแล้วปืนนี้ ไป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 
He's got the bomb. Throwing fire.
ทางอ้อมเว้ยเฮ้ย เฮ้ยมาทางนี้ว่ะ มาทางนี้ว่ะมาทางนี้ว่ะ reload กูเดี๋ยวมายิงกู
Three guys left.
นี่ไง reload
Makes one left.
เฮ้ยทางนี้ไปได้ป่ะไปได้เฮ้ย ไม่เจอ ค้นหาเรื่อยๆ ระเบิดตกอยู่นี่แล้ว
Status. Back at the insertion point.
ไอสัตว์ไปไม่ได้หรือว่าไปได้ ทางนี้เหมือนกัน ค้นหาเรื่อยๆ ระวังด้วย
Anyone else hear that?
ไม่เจอเหี้ยอะไรเลย อ้าวอยู่โน่น มันจะมาเอา ระเบิดเจอแล้ว
Spotted the bomb carrier.
มากูไปต้อนรับมันเองไอ้สัตว์ วาบอมบีเว้ย ไม่ไงกูบอกแล้วกูต้อนรับมันเองเสร็จกูเลย
I'm defusing the bomb. All clear.
All I want for Christmas is to kick your ass.
ไปละ มา ออกไป
Move it, move it.
เป็น4A4 ครับผม ฮึบ
Throwing fire.
ไฟกูผ่านได้เว้ย
Fire in the hole.
โอ้มาแล้วมาแล้ว reload โอ้ โหระเบิดแฟลช
Carrier spotted.
แม่งเล่นแฟลชเลยเหรอ
Bomb has been dropped.
Reload
Good one.
เกือบแล้ว แต่ว่า เอ้ย molotov ได้ยินเสียงไฟกินว่ะ เก็บมา กูจะเผามันเละเลยสัตว์
Molotov.
โอ้ยโดนโอ้โหมีสองตัว หน่อยแน่
Two guys left.
มาดิครับ ทำกูตายมา
That makes one left.
reload นึกว่ามีตัวเดียวยัดไปเลยมีทั้งสองตัว ไหนวะ ค้นหาให้ทั่ว เฮ้ยอยู่โน่น เพื่อนโดนสอยไปแล้วบอมบี เฮ้ย ไหนวะ ระวังนะเว้ย
Check in.
เช็คดิ
Clear.
เคลียร์ เสียงเครียดอะไรวะ อ๋อเสียงน้ำ เช็คให้ทั่ว
I see the bomb carrier.
วางระเบิดแล้ว วางบอมเอจริงด้วย ไม่อะไม่ได้แดกกูหรอกสัตว์ มารีโหลด
Defusing the bomb. Covering.
เสร็จตุละ เยี่ยมมาก มา ฟาร์มานะ ผม
Let's go, let's go.
ไปกันไปกัน มาเล่นคู่บ้าง เฮ้ย
Molotov.
ไป ไปกูผ่านได้ครับผมไม่ต้องรอ ไม่โอ้โหสองตัวสองตัว reload เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบ แล้ว
Think I heard something.
ให้เพื่อน เคลียร์ก่อน ไหนวะ ประตู วางระเบิดแล้ว
Affirmative.
เอ้ยไม่อะเอ้ย reload
Two guys left.
สองตัวโอ้ไม่โดน เกือบแล้วโอ้ยเลือดเหลือ29เอากูระเบิดก่อน
Bomb.
ผมกันด้วย เสร็จกูนี่ครับ เยี่ยม เอาคืน มา ฮักครับผม
Lock and load.
ไปกันเลย รอบนี้เอาคืน
Grenade.
เปิด ไม่ตีรอไว้ ไม่ได้แดก ลูกซองซะด้วยดิ เฮ้ย เกือบแล้ว reload เกียร์เกือบโดนไม่สอยแล้ว
Go. Got the bomb.
เยี่ยมมาก
Down to two.
ไม่
Good kill.
reload กระสุนนะคอยประหยัดไว้ตลอดเวลาไม่งั้นเดี๋ยวหมด เดี๋ยวซวย หมดแล้วจะชิบหาย
Need backup.
วางระเบิดแล้ว
Yes.
พลาดแก ไม่รีรอเห็นเป้าหมายกูยิงครับผม หมดพอดีเลย
Clear.
เคลียร์
Defusing.
กูเอง reload เรียบร้อย
For Christmas is to kick your ass.
จบไปได้สวย มาตัดเซน
Go, go, go.
ไปไปไป เฮ้ย
Laying down smoke.
โอ้โห ระเบิดแต่ละคน ไม่โดน reload เดี๋ยววะไม่มี เฮ้ยไม่เสียงตีนแต่แรกแล้ว reload
Three guys left.
สามตัว แต่ว่านั่นไงโอ้ย reload
Two guys left.
ระเบิดล่วงแล้ว ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนไม่มี
At their entry point.
เฮ้ยยิงไปจากทางนี้วะ นั่นไง ไอ้ reload เยี่ยม
For Christmas is to kick your ass.
ไอ้ไงเพชรฆาตด้วย
All right.
มาเปลี่ยนฝั่งเล่นฝั่งต่อไป
Merry Christmas.
FBI
Yeah.
มา เปลี่ยนปืน
Come on, come on.
เทคนายครับผม ไปบอมไหนดีวะ บอม A มีเหี้ยอะไรปะวะ โอเค ไม่มีเหี้ยอะไรกูวาง ไม่ดีรอ
Gonna plant.
วางระเบิด วางระเบิดแล้ว
What's up? Nothing here.
ออกมาแอบไปนี้ก่อน มากันแล้ว นั่นไง reload
Good kill.
อุ้ย เหยียบ reload มาดิครับ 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 headshot Headshot reload เยี่ยม ไปเว้ย มา ปืนต่อไป มาปืนเดิม ไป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  โอเคไม่มี เคลียร์
Setting the bomb.
วาง ระเบิด
Anyone see anything?
ไป
No one here.
ซ่อน
What was that noise?
ล่อมันมา
Help!
มันมาแล้ว
Could use some help over here.
แย่ละเวลาใกล้หมดแล้วเราต้องเพน
Let's go! Let's go!
ไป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 
All I want for Christmas is to kick your ass.
รอด เยี่ยม ไม่อ่ะ reload อย่างน้อยกูก็ได้เก็บมาตัวหนึ่งแล้วล่ะ ปืนเดิม
Time to do this.
ไปกัน A หรือ B A ดีกว่า เฮ้ย คอยระวังด้วย ให้เพื่อนนำ
Grenade!
ระเบิด ไม่มี
Throwing a flashbang.
เคลียร์วาง โอ้โห แม่งเล่นแฟลชไป
Anyone come in.
เฮ้ย มารวมที่นี่
All clear.
เคลียร์
Sniper! Sniper!
sniper sniper เอ้ย reload ไม่อะ
Three guys left.
reload คอยประหยัดกระสุนไว้ก่อน จะได้มีใช้เหลือเฟือ
I need help.
เกือบโอ้โห เกือบไม่รอด reload
They're down to two.
Headshot นั่นแหละ
For Christmas is to kick your
เยี่ยม เฮ้ยระเบิดแล้ว โอ้โหไม่รอดตายห่า ช้าไปช้าไป มา ไรเฟิลปืนคู่
Let's go. Let's go.
ไป bomb B กูไปตามเพื่อนแหละ ไปเดี๋ยวโดนโซโล่ขึ้นมาซวยอีก
Fire in the hole.
เดี๋ยวโดนพวกแม่งสอยขึ้นมา เอ้ย เอ้ย headshot อีกตัววะ
Good shot.
นี่อ่ะ
That makes two left.
เรียบร้อยเก็บไปแล้ว3ตัววางระเบิด
Setting the bomb.
Reload เร็ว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  เยี่ยมเพื่อนของคุ้มกันอยู่
One guy left.
เหลือตัวเดียว อาหาตรงหน้า headshot ดีครับ reload
Christmas is to kick your ass.
ไปละ ปืนโคตรแม่นเลย เปลี่ยนไหม
Let's get in and get out.
ไม่เปลี่ยน ปืนเดิม อย่า ไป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  อุ้ย เฮ้ย headshot โอ้ไม่รู้โอ้โหโดนเบิ้ล reload
Hey, what's going on? Yeah.
นี่อ่ะ
Where?
เฮ้ยมีกี่ตัววะนี่อ่ะยิงเบิ้ล กูนี่อ่ะ
Anyone see the cops? I'm setting the bomb.
วาง reload มาสัตว์อยู่ไหนมึงอยู่ไหน เร็ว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  เหลือสองตัว พอมันมาคู่นี่แล้วก็ กูไม่น่ารอดอะ ถ้าเล่นด้วยมีดนะ เอ้ยมันมาทางนู้นว่ะ headshot
One guy left.
ว้าว
All I want for Christmas is to kick your ass.
reload ร้อยเก็บหมด ไปละ มา เปลี่ยนเป็น
Let's go.
AK47 ฮึบ
Grenade.
ระเบิด
I'm staying here.
เฮ้ย ระแวงว่ะนั่นไงมีจริงคือสองตัว ให้เพื่อนเคลียร์ ไปดักระเบิดเอง ไม่อ่ะ ไอ้นี้มีปะวะ ไม่มีโอเคกู วาง
I'm planting the bomb.
เฮ้ยยังมี ไม่อ่ะ อุ้ยรอดสัตว์เลย โอ้รอดควายกูรอด
Planting.
เฮียเลยเหลือ 10จะเป็ดเลย
Three guys left.
อุ้ยดีเหลือกเห็นก่อนถ้าไม่เหลือกเห็นนี่กูเสร็จมันไปแล้ว reload อ้าวเฮีย อย่าวางนะผม reload
Two guys left.
เหลือ2 กูมีตั้ง3คน ถ้าเกิดกูตายกูต้องเข้าไปสิงร่างคนอื่นต่อ เลยกูเหลือ10เกือบได้ เฮเกือบเฮแล้วไหมล่ะ
Watch out, sniper!
เกือบได้เรื่องแล้วเนี่ย ชื่อ headshot
Let's go, let's go!
เพนเพนเพ นเพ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 น ทันไหมโอ้ ไม่รอด แค่นี้จะทันอะไร แต่ก็ชนะแหละ โอ้โหเนี่ยจะเอาตัวรอดสักหน่อยไม่ทัน มา
Let's go, let's go!
ไปกันไปกัน ไปเว้ยบอมเอ ไปเอเว้ย
I'm throwing a grenade.
เรามากัน 2คนด้วยเลย ไม่รู้แม่งมีเยอะขนาดไหน เอ๊ะ นี่ไง เฮ้ย นี่2 ตัว
Makes three.
นี่ไง เรียบร้อย2ตัวเก็บแล้ววาง ไป รีโหลด
We got one guy left trying to stop us.
เหลือตัวเดียวแล้ว ดูดิมันจะมาทางไหน มาทางนี้แน่ เฝ้าไว้เฝ้าไว้ เฮ้ยมาทางโน้น มามีด เอ้ยทันมาทันทันครับผม เรียบร้อยโดนมีดเข้าไป
Come on, come on, let's go.
ไป ไปไปไป มาแมตช์ตัดสิน รอบสุดท้ายแล้ว เงี้ยจะเอา ให้มึงเฮเลยสัตว์
Let's go.
มาปืนเดิม อันนี้มึงเฮแน่มีเฮแน่งานนี้
Smoke.
วัน แต้มเดียว โอเคไม่มีเคลียร์
Help! I'm setting the bomb.
วาง
Could use some help over here.
ไป เหลือ3ตัว
That makes three left. I need help.
เยี่ยมเหลือ 2
That makes two. Snipe!
ได้ไม่เหลือ มามามามึงออกมามึงออกมาออกมาออกมามึงออกมามึงออกมา เพื่อนตายห่าหมดแล้ว โอเคระเบิดไม่มี เพนละ บ๊ายบาย เยี่ยมจบครับผมแบบง่ายๆ ก็จบไปหมูๆครับผม ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ด้วยครับผมสำหรับรายการชวนไว้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ